สวัสดีจ้าสบายดีเอฟซีทุกคนหันมาดูเมฆหันมาดูหลอดสำได้แหละเด้ออาบน้ำแต่งตัวร่อดจะหายายดูไป่นงเด้อจะหาเท่ามอนเด้อุคนอาบน้ำแต่งตัวไปหาเท่ามอนไปกันเลยเปล่งสัมภาระเสื้อผ้าถือไปสองสุดในกระเป๋าสองสุดกันเปื้อนเด้ไปหันเลย มุมแมมเลยพึ่งจับเพื่อนใส่แขนยาวไปนั่พี่น้องเบิง่งมุมเสร็จไปกินข้าน้ำย่าย่ัวเลยนาะงเอกเนาะมาเวทามท้าอันนี้คนบสาบายพี่น้องเอากบมาให้ป้าเบิง่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคน่าซื้อเท่าไรนี่ ซื้อของเรื่กงนี้คแม่เลยเอโตหิวคุกบมาให้สบายดีนะพี่น้องได้เป็นใครใครเน่ล้วบ่ใครเน่ล้วบ่ข้าวขี้ดึกใครชาวโมห่าอืมถ่ายชิ้นทองกับถ่ายโยมเด้อนเอาย่างออกมาเลยเมฆถ่ายเลยพี่น้องเด้อเอาลาบหมูมาให้คอยชิไปกินที่บนแบ่งมานในถ่ามอนหมู่บ้านนี่เจ้าของบ่ได้กินก็เลยเอามาให้น้องกินพี่น้องไปแล้วายกบกายละลาย ว้ยตู้เย็นมูคนกินยามบันเสียไปกออ้อนสาวไปไปเด้อสาวไปไปเด้อออกเล็โกโคงมาแรงน,นี่โอ้ป้าก็อยากซื้ออยู่ได้สาวสี่หกสี่นี่อันเดียอยากกินใส่กอกในตู้เย็นแล่ยางอ้อมไปทางเงือนไปน้อ่อยพวกเราไปเอาในพาตู้เย็นนะใส่กอก เอามาป้อนบอกอโตหันป้ามุ่นผลปิ้งใส่กอกหมู่บ้านนี่ว่าให้น้องลุงกินยามเช้าน้องลุงบ่กินซน้องลุงกินามเฮา3แผ่นเบาเงียนเลยแล้วคือบ่เอางัวมาใส่เนาะแปนไปลายเติบบ่ได้หันเอางัวมาปลูกใส่แปนไปลายเตพี่น้องเอ้ยงลูกายข่อยถ่าอยู่เพ อยากไปแห้งเกี้ยวๆกวค,วค,วคนรอถ่าแม่บ่ลุคนรอถ่าอีเมะวะไปเอาแนวกินไผเชา้าอ้นสิครับบอกเดี๋ยวนี้อ่าครับครับสิครับบอกไปหันมาดูหันมาดูถ่า,ายหูุนี่หันกับ,บหันเนาะหนึ่งสองสาม ให้ได้มาเลยเอาเขา้าในแม่งงัวนัน่นเอาเขา้ารถมาแล้วเอางัวไปผูกเบิ้งถ่ายก่อนแป๊บหนึ่งให้ได้แป้นไปไล่เติบมาได้เอาเข้าไปกินกะเอายั้ยับไปแถวกลางๆคุณแน่ให้มันละเอียดบ่ เอายับยับไปฝุ่นน่ะมันหกลายเอาเขาไปกินรดฮ่าแนมึงหนาอีกคุ่ณเ,เ,เอาเข้าโรดเอาเข้าโรดมันหกลายาไ,ปไ,ปไปก่อนพาตะเมกไปหาไมบเ่ามันก่อนหิวเราไปจัก๊กหนิไปกินน้ำมบเ่าวผลและน้องมิกพี่น้องเอ้ยผูอยากไปแห้งเลย พาเพิ่นมาแวะแวะกินขา้าวแวะห้องโถงพี่น้องเลยแวะกินข้าใหม่นั่นไม่เท่าน้อยเขี่ยอย่าไปอยู่นี่จะขี่รถหานั่นไปบ่านนี้ฮะห้องโถงเรียบร้อยแล้วลงมาแม่แวะอ,อีกแล้วแวะซื้อกาแฟให้ป้าเพิ่นก่อนลาเต้หวานมันปั่นไปมามา,มาพี่แว่ซื้อ กะเพรยเห็ดป่ามุ่นเป็นไปย่าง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 มาพี่มาพี่มาพี่เมฆรับ ลาเต้หวานมันปัน่นลาเต้หวานมันปัน่นเด้อมา่ๆๆมา,มาถ่าพี่ถ่าพี่นั่ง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 เออนั่งถ่าเด้อเออนั่งถ่านี่แหละ <c oughs> จักหน่อยจังไปโตชิมกระเพราก่อน บมมียังกินได้ไหมบมมียังกินได้นังละลาอะไร <Okay. S 1> นังละลาอะไรงานซื้อได้บริไปได้พี่นอ้องมีจักรวมอยู่ไหนบริเลอใดทานะ ได้แล้วไปขึออออปออออ้นรถมาขึ้นรถไปขึ้นรถขึ้นรถอย่างลงเออดรงดรงดรงไปมาเด้อมาเด้อ,ดอมาเข่าเมาเท่าได้ฮะเอาเดีดวยวบริบูตีบ่บครับประกันเอาตัวนี้เอ,อ,อ,อาประกัน ไ,ไปเหรอสีใดหลดอยู่พี่อือออไปบานนี้นะหนังยิ้มลงมาได้ไหมเอาขนมนะเวอีกแล้วโอ้ยอ้ยอ้ล้มลมขนมขนมนมเนี่ยละอันนั้ดีมอหะแท็กนึ่ ตัวน้อยเด้อนี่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 ไปไปนั่งไปดิเอาอเดียวเลยคือไปเลยได้อันั่นมีบ่ออันยังกะวะข,ขนมขนมไข่อะนะเออนั่นน่ะเอลเซ่เอาจากสองสามอันนี่นะไม่ได้แบ่งขายบ่ขา,ายเป็นศพบ่ศพพอได้แหละเออเงินพออยู่คนละบัน จะได้ติดหนีได้สะเออตัวใดก็ได้ได้แล้วเม็ดเม็ได้แล้วอันนี้ของน้องมนาสั่งอ้าวมาหอดเือนแล้วพ่อแม่พี่น mm? like ้องเอ๋ยน uh, uh, ี่เด้อน uh, ี่เด้อของคุณพ like ี่เน้ะ คุณพี่เอ้ยเอาสุกแล้วแม่กล้วยเจ้านะอากล้ยคอยจักสุกจักเงาคอลืมเบิ่งเลยเอ้าคุณพี่เขาบคลายเด้อสองสาอันเขาคายเป็นสจุมค่กเ่สิบิาร์โร่ตะกี้ินนี้ะจีจยกินาลขนมนอันนี้อไรันนี้อไรนี่อันนี้อันสีง จองเปนแปแล้วจ้าไปแล้วพี่นอออ้องเอ้ยเออตจ้ามันขึ้นมานอนอยู่นี่คักแถมมลเมบเป็บเซเปอยู่นี่นกกนนคือเมบเป็บเซเปอยู่นี่คักแทะ <c oughs> ปลาหอยนี่แพลลีโลเนาะโอ้เก็บก้อยใช่คนเก็บไปเถื่อนึงเลยพี่นอ้องคอยให้เจ้าเห็ดอ้าวมลปลาหนีตายหอยกินมันมลเอากูบอกแมวเรามีปลาปลาปลากินหยาโยนฮะ วนจกเอาปลานี่มาลากเลยยังวะคนบอกเอ้ยยังสองตไปแงี้ยเอ้ยเงี้ในไส่เลยมันใหญ่ได้เลยใหญ่ตัวสุขเอนผุนมึงเห็นมึงเห็นเอาเละเอามาก้ออีพี่ยังไหมมาลากกินคึ้ยังวะสวนเราอยู่เลยกำลังเงี้ยงกำลังเห็ดหยังเลยเลี้ยงกินใช่เลยคือพอเห็นโตมันละมุนอีหยังอันนี้กะในใส่ หอยนนะมันคือกระดกะโดใช่ปะผู้ใดผู้ใดคานไปคานมาอยู่บักอันนี้กันเลยมะนาคนสวยมะนาคุสวยเห็นหอยเพื่อนอะไรว่าหิวมาอยุกก็เลยบหิวมาเบิงพี่น้อง hoai trong mặt bay cối gì nữa? Mình cản cối bay lơi, bay hàng nữa Thì... Hàn, mẹ ơi, mua bao bao